สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม พบกันเช่นเคยกับช่างต้อมเพชรบุรีนะครับผม วันนี้ก็เปิดร้านได้สายครับเก้าโมงกว่า ไปเบิกอะไหล่แท้มาให้ลูกค้าครับ ที่ร้านซ่อมเน้นอะไหล่แท้อย่างเดียวเลยครับ นี่ร้อยยี่สิบห้าก็ ลูกแหวนแท้นะครับ แล้วก็คลัตช์สามก้อนแท้ นะครับ ถ้าบางอย่างแท้ลูกค้าไม่ไหวก็ ต้องตามนั้นแหละครับ แต่พวกในเครื่องเนี่ยจะเน้นแท้มากกว่านะครับ ชิ้นส่วน แต่ภายนอกนี่มีเทียมปะปนบ้างแล้วแต่ลูกค้าต้องการนะครับ นี่ก็แท้นะครับ อันนี้เปลี่ยนลูกแหวนแท้ โซ่ล้อลิ้นสะพานโซ่คลัตช์สามก้อนแท้นะครับผมเดี๋ยวจัดให้นะครับ แล้วก็งานเครื่องส่ง อาหาดใหญ่นะครับ นะครับ ลูกแหวนลูกปืนคลัตช์โซ่นะครับวาล์วเน้นแท้หมดเลยนะครับ ของที่เปลี่ยน นะครับ ก็หลายรายการครับ ลูกปืนแคมด้วยอะไรด้วย นะครับผมนี่ครับ ปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ หลายอย่างนะครับ ก็รับงานเครื่องซ่อมบำรุงนะ มาเป็นคันก็ได้มาเป็นตัวก็ได้ครับรถเดิมๆแบบเนี้ยครับ ก็รับนะครับผม นี่ครับก็เดี๋ยว ขุดประเก็นให้นะครับ ประกอบให้อันนี้ก็มาเมื่อวานวันนี้ก็เสร็จเลยนะครับผม แล้วก็ฟีโน่นะครับผมวันนี้ รถบิดไม่ออกใครขับฟีโน่รุ่นนี้บิดไม่ออก นะ เปลี่ยนลูกแหวนวาล์วใหม่เครื่องดีแล้วอะแต่บิดไม่ออกอะนะครับ ก็ลองเช็คคาบูดู นะครับคาบูเรเตอร์นะสำคัญตรงนี้มันเป็นสูญญากาศนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนคาบูเรเตอร์แล้วก็แกนเราลิ้นนะครับผมเพราะว่าแกนเราลิ้นก็คือแคมนั่นแหละ นะแคมสึกนะครับ แคมสึกกระเดื่องสึกเนี่ยครับของเดิมเขา นะครับเนี่ยมันสึกแบบเนี้ย มันก็วิ่งไม่ออกนะครับ เพราะว่า องศา นะครับ การจุดระเบิดมันเพี้ยนไปนะครับ การปิดเปิดวาล์วมันเพี้ยนเพราะว่าเนี่ยสึกเยอะเลย นับจากเดิมแคมอยู่ตรงเนี้ยนะครับ เปิดตรงเนี้ย นะครับ จากเปิดตรงเนี้ย ยกฟึบมาปิดตรงนี้ใช่ไหมครับ พอมันสึกไปเยอะเนี่ยนะครับ มันก็ ยันนะครับ มันเปิดตั้งแต่ตรงนี้เลยเนี่ย เห็นรอยไหมเนี่ย ตรงเนี้ยความจริงมันต้องยังไม่เปิดนะครับ ตรงเนี้ย มันเป็นจังหวะว่างนะครับ กระเดื่องวาล์วขยับได้นะครับ แต่เนี่ยมันติดตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ พอตั้งวาล์วห่างเครื่องก็ดังนะครับผมอ่าเนี่ยทำให้รถไม่มีกำลังแล้วก็บิดไม่ออกนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเลยนะครับ แล้วก็คาร์บูเรเตอร์เบิกมาให้แล้วนะครับ นี่ เกือบ สองพัน นะครับผม อันนี้เป็นแท้นะครับ แท้ตัว เค อันนี้คือแท้จากไต้หวันเห็นไหม นี่ made in ไต้หวันนะครับ อันนี้ก็คือเจ้าของรถนะครับ งบงบน้อยนะครับ เพราะว่าเบิกแท้ๆเลยอ่ะ มันก็ดีนะ มันก็ใช้นาน แต่ว่าใบหนึ่งอ่ะสามพันนะครับสามพันกว่าบาท ผมไปถามร้านไหลมาแล้ว ขาดอยู่ไม่เกินยี่สิบบาทสามพันหรือไงนี่แหละสองพันแปด สองพันเก้าอ่ะเกือบสามพันอ่ะนะครับ ก็ลูกค้าไม่ไหวนะครับ เพราะว่า พูดตรงๆเลยรถคันนี้จะขายถึง สามพัน หรือเปล่า ถ้าไปขายมือสองล้านเนี่ย <laughs> นะครับเออก็เลยเอาแค่พอใช้ได้นะพันกว่าบาทเนี่ยค่าแรงค่าใส่ค่าติดตั้งก็ ช่วยกันนะว่างั้นเถอะคนไทยเหมือนกันนะครับก็คิดไปร้อยเดียวนะครับค่าติดตั้งแต่ผมว่าผมจะไม่คิดหรอกเพราะว่า คิดแค่ค่าไหลพอนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่นะครับ วิ่งผ่านประจำนะครับแล้วก็มาเปลี่ยนยาง นะครับถ่ายมันเครื่องนะครับกันอยู่ประจำนะครับก็คิดแค่ค่าของพอ นะครับคิดแค่ค่าอะไรนะครับแบบไม่ไม่ได้บวกเลยนะ นะครับเนี่ยอ่าพันกว่าบาทนะครับก็เดี๋ยวถอดน็อตไม่กี่ตัวก็ไอ้นี่แหละเสร็จแล้วสำเร็จแล้วนะครับ ก็แกนเราลิ้นนะครับผมก็คิดแค่ ค่าไหลไปนะครับผมไม่กี่ร้อยนะครับผม ก็เป็นลูกค้าที่ว่าประจำนะครับเดี๋ยวได้เปลี่ยนยางเปลี่ยนสายพานเปลี่ยนไฟเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเรื่อยแหละนะครับผม ก็อันนี้ก็ ที่สาเหตุต้องเปลี่ยนคือมันบิดไม่ออกมันบิดทื่อมันสากกระเบือเลยนะครับเนี่ยครับมันวิ่งอยู่ไม่เกินหกสิบนะครับแล้วเขาวิ่งขายลอตเตอรี่ทั้งวันนะครับผมก็ช่วยได้ก็ช่วยไปนะครับอันนี้ก็รถพนักงาน โรงงานบริษัทใหญ่แถวบ้านนะครับก็ใช้บริการกันมาสิบกว่าปีแล้วนะครับ ซ่อมมั่งอะไรมั่งแต่เครื่องยังไม่เคยทำเลยสิบกว่าปีแล้วนะครับวันนี้ก็มาทำเครื่อง นะครับผมก็อันนี้เขาก็ให้ค่าแรงเต็มที่แต่ว่าขอไวหน่อยนะครับ เพราะว่าต้องใช้เข้างานทุกวันนะครับผมอ่าอันนี้ก็เป็นระดับผู้จัดการเลยนะ รถเก๋งมีรถกระบะมีรถดีๆมีไม่ขับชอบขับหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับมา คันนี้คันแรกของเขาก็ว่าได้นะครับผมก็เดี๋ยวจัด modify ให้เลยนะครับ ส่วนในนี้เครื่องซิ่งก็มาจากต่างจังหวัดนะครับเดี๋ยวอีกสองวันรื้อให้นะครับตามคิวไป ครับผมที่เหลืออะไรก็ ยิงทรายคว้านปาดหลบนะครับอะไรเราก็รับทำประจำอยู่แล้วนะครับผม ซ่อมบำรุงด้วย modify ด้วยอะไรด้วยนะครับผม ก็สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับร้านเปิดทุกวันนะครับผม จูนรถอะไรเอ่ยนะครับรับหมดเลยนะครับผมก็ ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ